กันเลยครับกางเลยค่ะจอมอะไรคะร่วมงานน้องเกลกับน้องหมีเนยเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานกับน้องเกลกับน้องหมีเนยรู้สึกยังไงบ้างอ๋อจริงมีความสุขที่เจ้าเกลนี้จากโฆสณาในวันนี้ทุกคนแจงมากความสุขมากค่ะพักกันแล้วค่ะทุกที่ให้โอกาสทั้งสุขเราทุกความ แกงแกงที่ใไดีครับวันนี้มีทำเขาเรียกอะไรนะหมูกระทะด้วยอ่ารอย่างไรบ้างไปไม่รู้วิธีทำมาจากไหนคะหรือว่าเราก็ทำกินอยู่แล้วกันทานอยู่แล้วทานอยู่แล้วเป็นสักรั้แล้วเขาม่ทำเขาะกินหมูกระทะอ่าเราเราไปเชื่อช่วยกันเพราะนพูดอ๋ออยากกินหมูกระทะจริงๆก่อนพูดกันเลย ของชอบือเป่าวชอบทานอยู่แล hmm. yeah, like, oh, ้วของโปรดอยู่แล้วใช่ไหมคะประทานต้เลต้เต้ต้นเลนาิลกินต้เต้นเล็อะไรหรือต้นต้ต้นนั่นอย่งกิจกรรมวันนี้น้องเกยก็ทำน้ำให้ดื่มรสชาติเป็นไงบ้างโอ้จิอลยทุกใจมาก่ ทะเลาะได้ชิมหีมือน้องใหม่ขอมอร่อยยังหนีเนยทำแพนเค้กเราได้ชิมไหมเราเรายังไม่ได้อ่ะบรรยากาศวันนี้่ะแฟนเค้กมาเยอะมากเลยยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมทุกครั้งชิมกัน ใช่เป็นเรื่องมาถึกเป็นเรื่องขึนข่าวเฮ้ยถ้าไม่มีแฟนแนมาเล่นใส่ต่อขึ้นขึอนไดเลยทมอะไรอะไความรักทุกคนมีให้แบบไม่เคยลดลงเลยเรารู้สึกยังไงบ้างอะไร่มเลจิมเริ่มรัีกชีักใจ กำลังใจเราพกพันติดกแฟนคลับใช่ไหอะไรักำลังเราให้แฟนๆก็ไม่ดูกิจกรรสันคงหลังจากนี้จะมีอะไรมาให้แฟนๆได้ร่วมสนุกอ yeah, ีกไหมจกาจะอกา ปกติไปเที <substit uting> ่ยวก็จะชอบถ่ายรูปกันอยู่แล้วใช่ไหมคะโมเมนต์ที่เราเก็บภาพส่วนมากเป็นแบบนั้นอ๋อเวลาไปเที่ยวเอ้โหเวลาอยู่สวยๆอยากถ่ายเพลินเพลินที่อยากเก็บควาทรงจำค่ะ แล้วคะแนนรา่ะคะชอบถ่ายอะไรเป็นพิเศษเ,เราทุกคนก็อาหารอะไรแนี้เขาขออนุญาตต้องแปลอาจจะต้องเข้าใหม่แปลต้องแปลต้องแปลให้หมดนะเาเถามเรื่องไ,งไมล่าที่ยุติการทำงาน,นกันนะคะด้วยเหตุผลอะไรที่สามารถบอกได้เลยนะ

คุยกันด้วยดีใช่ไหมหมายความว่าแบบเป็นการแยกย้ายกันไปเติบโตได้ดีใช่ไหมคะโอ้ก่าเรากำลังใจก็วมคุยแฟนก็ใจหายนิดนึงเพราะก็ผูกพันกับมา่าเหมือนกันอะไรแบบนี้เราพอจะทราบไหมว่าแฟนใจหายคืออ๋อ จะดีไม yeah. hey, hey, ่ต mm. Th ้องห้อะไรก็เบครับ้วงไปฟองกันอยู่เลยครับวันเกิดทะเลที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะแฟนทำโปรเจกต์ให้เอจริงๆคุ้มยงครับเร่อคุ้มใหยคุยเยอะๆแบบนี้เลยไปทำไป งงรก้นาให้ของขวัญอะไรกับตัวเองในคะวันเกิดปีนี้ของขวัญีนเลยนี้เลลืมเบไม่ไดหรอกล้วข้นเองดีกว่าแล้วพี่จอมมาคะมีอะไรให้เตลียนไหมกพิเศ้พิเศษอะไรแบบนี้แต่อันนี้ความับครับจอับ ปีนี้เราคาดตั้งอะไรเป็นพิเศษไหมเพื่อเป็นของขวัญให้ตัวเองอาจจะเรื่องสุขภาพหรืออะไรแบบนี้ค่ะแรวเองหรเรื่องงานเรื่องธุรกิจอะไรแบบนี้ ฝากถึงเพื่อนๆเลค่ะวันนี้มาให้กําลังใจเราเยอะเลยอยากจะบอกอะไรเป็นแฟนบ้างที่ได้ยังไงครับจื่อเมื่อเช้าที่มาเรา거의거의ก็จะใจมากขึ้นพัฒนาคนอันนี้ สาล้านซับแล้วเรียบร้อยอถ้ายูทูบของเราเป็นไงบ้างคะความร,ร <innoc ats. S 1> ู้สึกไอยชีวิแรกเป็นเ้รงชเคยประสบมั้นแต่เด <Pokemon> ็ไม่เคยินวันนี่จะมาเจอที่โคตรพูดกันไม่รู้จบกันเลยจะมีอีพีพิเศษไหมคะ เพื่อฉลองสมล้านครับอือโอ้เดกินด่กินดโอเคเดี๋ยวรอรอดูรอดูรอดีเาดีเชาอเรื่องมเรื่องชาแซงค่ะผมอยากถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ้าเซงหรือกาจจซาเซ่้นไม่่คยส่ออะไรไม่สะดวกไม่สะดวเลยนะที่จ เราไปเที่ยวจังหวัดเดิคนจังหวัดนึงเชื่อเราเราไม่ค่อยคิดเสา่ยงไม่อคยรู้สึกไม่สบายก็อันนี้ก็ต้องเหน้อแต่ว่าที่ถ้าหลายๆคนเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของเราที่ถ้าเกิดใครทำอะไรที่ล้ำเส้นไปเราสามารถจัดการได้ใช่ไหม ไม่่คยไม่คยเพิ่มเสียก่วข้ความไปเจ้าทช่วยกับเป็นไครให้มาไลรมา่าสินเเลยนะครับที่เข้าใจเราอ๋ออนะคขอบคุณนะคะ